สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ UT9WIN กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะฝากกดติดตามช่อง EC Slot ไว้ด้วยครับผมท่านผู้ชมนะครบหนึ่งร้อย sub มีแจกเงินรางวัลนะท่านผู้ชมนะช่วยกดติดตามให้หน่อยนะสำหรับ EC Slot นะ UT9WIN วันนี้เรามาลุย Wild West Gold กันเดียวดีกว่าครับผมไปลุยกันเลยไม่ต้องพูดเยอะนะมีคนขอมาจัดให้ มาผมท่านผู้ชมนะล่าสุดก็ซื้อไป หกพัน นะวันนี้ซื้อ สี่พัน งบ หนึ่งหมื่น นะผมไม่ต้องพูดนะผมใส่เลยนะ ใส่เลยผมตั้งใจมาซื้อแล้วนะ ขอเดือดๆแบบชาวบ้านเขาหน่อยนะท่านผู้ชมนะไม่เคยได้แบบเดือดๆแบบชาวบ้านเขาเลยครับผม ไปท่านผู้ชมนะ เออวายล็อกอย่างนี้ดิมาถึงอ่ะได้ลายครับผมมา ล็อกเพิ่มหน่อยเพื่อนโอ้โหมาซ้ำที่เดิมรอบเพิ่มต้องรอบเพิ่มแล้วผมตอนนี้ต้องการแค่รอบเพิ่มนะ วายล็อกมันต้องมาเยอะกว่านี้ครับผมท่านผู้ชมนะ ผมเห็นคนอื่นนี่แบบว่าล็อกกระจุยกระจายท่านผู้ชมนะ เป้งโอเครอบเพิ่มมาแล้วครับผมท่านผู้ชมนะสวยงาม ดูที่ว่าเราจะได้ big win หรือเปล่าแค่นั้นแหละมาเปิดมาดีครับผมซื้อ สี่พัน นะ ไม่มี big win เกิดขึ้นเลย เพราะว่ามันมีแต่คูณสองไงท่านผู้ชมนะไม่มีคูณสามคูณสี่คูณห้านะเอามาแล้วคูณห้านะพูดปุ๊บมาเลยครับผมจบแล้วจบเลยอย่างนี้จบนะท่านผู้ชมนะได้ไลฟ์ผมไม่รู้นะ ปล่อยไหลเลยครับผมท่านผู้ชมนะผมไม่รีบแล้ว เออมันต้องงี้ครับผม UT9WIN ครับผมไววิสโกครับผมตามมานะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปครับผมท่านผู้ชมนะ ผมไม่ได้ไลน์คูณห้าด้วยครับผม ไม่ได้ไลน์นะไม่ไลน์นะต้องได้เพิ่มนะ อย่างนี้ได้แน่นอนนะผมท่านผู้ชมนะอย่างนี้ได้แน่นอนตัวแพงด้วยผมเซนเซนะแพงลงมาจากนายอำเภอแล้วผมท่านผู้ชมนะ สวยงามผมแค่นี้แหละครับผมเข้าวายมาเพิ่มนี่ หวานหมูเลยนะผมนะ สุดยอดนะวายวิสโกตอนนี้แจกอยู่หรือเปล่านะนายอำเภอของเรานี่เองครับผม ยังมีไหลต่อไปเรื่อยนะท่านผู้ชมนะ ทุน สี่พัน บาทนะ บรรลุแล้วครับผมที่เหลือคือกำไรนะท่านผู้ชมคิดแค่นั้นพอนะ เออ สองพันไปแล้ว มา สองพันเจ็ดร้อยครับผมมาผมมาต่อนะเหลืออีกสี่รอบผมตัวแพงๆมาหน่อยได้ไหมโอเคคูณสามมาช่วยอีก เรียบร้อยไม่รู้จะเรียบร้อยยังไงนะท่านผู้ชมนะวันนี้ ปรบมือผมอยู่ที่ไหนวิน สุดยอดนะผมท่านผู้ชม กำไรหนอนๆครับผมที่จริงมันต้องได้เยอะกว่านี้นะ ตัว เอ ก็เอาตัว เอ ก็เอาตัว เอ ก็แพงสุดในตัวอักษรเมกาวิน มามาดิเพื่อน ปล่อยไหลอะผมไม่รีบแล้วนะโอ้โหสบายใจอะผม สบายใจบ้างเหอะท่านผู้ชมนะโดนมาสองวันแล้วนะ ช่วยกันทืบไลค์คลิปนี้ช่วยกดติดตามให้ด้วยท่านผู้ชมนะ ครบหนึ่งร้อย sub มีแจกแน่นอนนะผมไม่กักแน่นอนนะผมบอกแจกก็คือแจกนะท่านผู้ชมนะ เหลือสองเปิดนะเอามามารอบเพิ่มถ้ารอบเพิ่มมานี่ช็อกโลก รอบเพิ่มมานี่ช็อกโลกเพื่อนมาหน่อย ไม่มาไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชมนะ ซูเปอร์ สุดจัดจริงนะ เกมที่มันเป็นแบบว่า feature หรือโบนัสที่เป็นไวล็อกนี่เดือดทุกเกมอยู่แล้วท่านผู้ชมนะผมบอกเลย สวยงามครับผม ปล่อยไหลดูเงินไป กำไรหน่อๆละห้าพัน สบายใจครับผมท่านผู้ชม อีกสองรอบอ่ะ ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมนะวายเต็มเลย เซนเซ่ครับผมโอ้โหมา มามาไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับผม โอ้โหสุดยอด วายขนาดนี้ก็ยิ้มยิ้มแป้ครับผมอีกรอบนึงไงก็ big win ตัวแพง โอ้โหไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชมนะยังไงก็ได้คูณห้านะไปพอ <laughs> เลิก กำไรเท่าไหร่เนี่ย กำไร แปดพัน ครับผมท่านผู้ชมนะพอเลยครับผมท่านผู้ชมนะยิ้มเลยครับผมฝากไว้ด้วยผมสำหรับ UT9WIN นะลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์หรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปว่าผมตามมาได้เลยครับผมโปรโมชั่นมากมายครับผมตอนนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย